สวัสดีตอนเช้าค่ะทุกคน ตอนนี้แปดโมงกว่าๆแดดก็เริ่มออกแรงแล้ว ตอนนี้หน้าก็ยังไม่ได้ล้างเลยนะคะ ตรงมาดูเห็ด เราจะพาทุกคนไปดูเห็ดนะคะ ตอนนี้เห็ดกำลังออก นี่ค่ะ เห็ดที่มันกำลังออก ที่เนยเคยบอกไปนะคะ ว่าเห็ดเนยมันไม่เป็นช่อเหมือนคนอื่น เห็ดมันน่าจะได้ยินที่เนยบ่นนะคะ ว่าเนยก็แอบน้อยใจนิดๆว่าเห็ดทำไมมันไม่เป็นช่อใหญ่ๆเป็นพุ่มๆเหมือนคนอื่นนะคะ อันนี้เนยเพาะมาได้ เป็นเดือนแล้วค่ะ เพิ่งจะเห็นมันเป็นช่อแบบนี้ค่ะ ครั้งแรกนะคะ พร้อมกับทุกคนเลย นะคะเนยสันนิษฐานว่าเห็ดมันน่าจะได้ยินที่เนยบ่นนะคะ มัน มัน มันเป็นช่อเยอะกว่าที่เนยคิดเยอะเลยอะ ดีใจมากเลยค่ะทุกคน ดีใจกับเนยด้วยนะคะ มันใหญ่มากเลย แต่ว่าเราจะมาลุ้นกันว่า มันจะแกรนไหม แกนก็คือว่ามันไม่ใหญ่ มันจะแค่นี้ เล็กๆ แล้วก็แก่แค่นี้เลยนะคะ เพราะว่าเพื่อนเนยเป็นนะคะ มันออกมาเยอะเกิน มันก็เลยไม่ใหญ่ไม่บานนะคะ มันแกนแค่นี้ เนยจะมาดูว่าของเนยมันจะแกนไหม ออกเป็นช่อแล้วจะใหญ่ไหม จะแกนไหม อันนี้ด้วยนะคะ อันนี้น่า น่าจะเยอะกว่าพุ่มเมื่อกี้ โอ้ ดีใจมากเลยค่ะ ที่เห็ดออกเป็นช่อๆเป็นพุ่มแล้ว เพาะมาเป็นเดือนนะคะ นี่คือครั้งแรกเลย <laughs> ดีใจจัง โอเคทุกคนนะคะ ไปดูพืชผักสวนครัวข้างหลังเล็กๆน้อยๆของเนยนะคะ ทุกคนอาจจะยังไม่เคยเห็น ไป เดี๋ยวพาไปดู นี่ถึงแล้ว จริงๆ เมื่อก่อนเนยปลูกเยอะกว่านี้นะคะ แบบว่ามีกวางตุ้ง มีคะน้า มีกะเพราโหระพานะคะ คือบางต้นก็ได้กิน กินไปแล้ว แล้วก็บางต้นก็ตายนะคะ ไม่แน่ใจว่าเพราะว่าเนยใช้ เอ่อ น้ำประปารดด้วยหรือเปล่า คลอรินมันอาจจะเยอะไม่เหมาะกับการรดผักหรือเปล่านะคะ แล้วก็อันนี้เป็นต้นข่านะคะ ตอนที่เดินเนยได้มานี้ เนยได้มาแค่สองแง่งนะคะ แล้วก็มาลงดินค่ะ มันค่อนข้างที่จะเกิดง่ายก็เลยแตกเยอะมากเลยตอนนี้ ได้กินไปหลายรุ่นแล้วนะคะ ตะไคร้ก็เหมือนกัน ได้มาแค่สองต้นนะคะ ขุดมาจากบ่อที่ลพบุรี ก็ตอนนี้แตกกอใหญ่แล้ว ได้กินไปหลายรอบแล้วเหมือนกันนะคะ อันนี้ใบหูเสือ ได้มาหนึ่งคืบแค่นี้เลย แล้วก็ปักลงดินไป ตอนนี้ก็ได้น้ำฝนนะคะ โอ้โห แตกยอดหลายยอดมากเลย ก็คือเมื่อก่อนปลูกเยอะค่ะ แต่ว่าไม่ไม่ค่อยได้กินไอ้พวกคะน้ากวางตุ้งเนี่ย พอขึ้นเป็นต้นอ่อนปุ๊บ พวกนกหนูพวกนี้ค่ะ มันมากิน มันกัดของเนยทิ้งหมดเลย ไอ้พวก ผักชีใบยาวด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เนยเนยปลูกหลายอย่าง แต่ว่าไม่ค่อยได้กินนะคะ ไม่ค่อยได้กินเพราะว่าเนยไม่ได้เอาอะไรคุมมัน พวกนกหนูมัน มาจัดการไปเรียบร้อยแล้ว แต่เนยก็ยังไม่ไม่ท้อถอยนะคะ เดี๋ยว ว่าจะหาอะไรมาปลูกอีกนะคะ ได้เห็นใบเขียวๆ ได้เห็นตอนที่มันออก ได้กินของที่เราปลูกเองมัน รู้สึกสดชื่น มันมันชื่นใจอะค่ะ โอเค วันนี้แค่นี้ก่อนนะคะ วันนี้เนยจะไปทำงานแล้ว บ๊ายบาย